สวัสดีครับยังผมเช่นเคยนะอยู่คอยเมื่อวันนี้ผมมาเล่น Minecraft การปราบ Ender Dragon โดยการมีตัวกันขวานมหาศาลแบบเมื่อกี้นะ ใช่ผมมีตัวขังคือแบบวิธี เมื่อกี้ผมขอเป็น ขอให้คนช่วยแบบจัด monster มาให้เต็มที่ ก็ไม่คิดว่าเต็มที่ขนาดนี้เหมือนโกรธแค้นให้ผมมาขนาด โอ้ ว้าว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  จัดมาเต็มที่เหมือนโกรธแค้นกันมาเลย กดยิงมาตั้งแต่ชาติปางก่อน โอ้เยอะเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน โกรธแค้นมาแต่ชาติปางไหน เอ้ยใส่เต็มที่ใส่เต็มที่เกิน โอ้ใส่เต็มที่เลย แค่ยิงเป้าก็ยากอะ ยิงแค่ที่ แน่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  เออ โอ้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  แล้วของที่ผมจะได้คือของที่โคตรมีสมคุณ จริงๆ เอามาเหอะอะไรพวกอะไรก็ได้เอามาเหอะ please อะไรก็ได้เอามาเร็ว เป็นไงทีมงานผมโคตรคุณภาพเลย จะให้เต็มที่เพื่อกดแชร์ชาติบางก่อน ไม่มีไม่ถูกยืนเพื่อหลักฐานอีกเลย เต็มแค่อะไรผมได้เปล่าดีแล้ว ดำดำ โอ้เธอ โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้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  โอ้โอ้อันนี้ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย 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 โอ้โหเยอะดิเกินมาตังโอ้โห ไม่ได้ละ ของเต็มที่ แค่นี้ จะมีใครจะทำมาผมหรือเปล่าถามแค่นั้นแหละ แต่คือ15อ๋อหมดแล้ว ใช่ปะ โอ้ ไม่ใคร มันคืออะไรโอ้โหยุงกลางโอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เดี๋ยว แป๊บนึงลูกใจเย็น โอ้ยังเยอะอันนี้กดแค้นมันเปล่าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว ความแค้นส่วนตัวไปเนี่ย รู้ก็รู้กวนมาเยอะอันนี้น่าจะความแค้นส่วนตัวละ เดี๋ยว อันนี้ เดี๋ยวถามจริงนี่ความแค้นส่วนตัวเหรอ โห อย่างเยอะเลยแม่ ทำไมไม่หมดสักทีวะ เพราะว่าผมเอาไอ้พวกแก้ว Ender นี่ก่อนดีกว่า โอเค มันก็ไปอยู่ในข้างบนอะ อันนี้ไม่กดแค่จริงก็ทำไม่ได้นะเนี่ยโอ้โห ผมรู้ผมกวนตีนน่าจะกวนตีนเขาไปเยอะเขาก็เลย มาล้างแค้นผมด้วย สิ่งนี้ ใช่ ไม่น่าเลยกู เย้ย เฮ้ย ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ทุบทิ้งมัน ออกไป เฮ้ยอย่าตี โอ้โหอย่างเยอะเลยนี่ เอ้ย โอ้เริ่มแหลกละ อันนี้ผมจะปรับ Ender Dragon ได้อย่างสบายใจ เอ๊ะ Fuck you ตีไงถึงวะน่ะ เอ้ยถึง เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไม่เอาดีอย่าแกล้งอย่างนี้ดิ รู้ว่าความแค้นส่วนตัวเยอะอันนี้ก็ไม่ดีละ โอ้ความแค้นส่วนตัวต้องเยอะขนาดไหนถึงทำผมแบบนี้ได้ ลืม โอ้ ทำไมผมลืมสนิทเลยเนี่ย แล้วโอ้ย ตัวก่อกวน สดๆแล้วกูจะแก้ได้ยังต้องยังไงดีอ่ะ จะเอาไงดี บางทีผมคิดนะว่าผมจะเอาไงดีกับชีวิต เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเอ้ยโอ้โอ้ อ๋อ ต้องมีความโกรธแค้นส่วนตัวผมนะถึงจะทำได้ อุ้ย เกือบละ ใครไม่มีความส่วนตัวอย่าทำแบบนี้ผมนะผมงอนนะ อุ้ย อุ้ย โอ้ย โอ้อันนี้เกินไปอันนี้เกินไปอันนี้เกินไปแล้วอันนี้เกินไปแล้ว ผมว่าจะแค้นส่วนตัว โหว่าแค้นส่วนตัวนะสอง ไม่ใช่โอ้ไม่ผมว่าไม่เหลือละ ว่าแค้นส่วนตัวดูส่ง เอ้ย ยังจะมีอีกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สูงอันนี้สูง ไม่รอด โอ้ เอาลืม กระโดดสักแป๊บนึง เต็มใส วิ่งเอา เพ้อโดดอีกแล้ว โอ้ ประโยชน์ก็เฮละ ประโยชน์ก็เฮละ เอาไงดีวะ เอาลืมผิดอัน โอ้นี่ไงชัดเลย แป้ง เออแล้วจะเอาไงกับชีวิตดีเนี่ย คิดในใจว่าจะเอาไงดี ยิงเหรอจะบ้าเหรอมันยิงไม่ได้เนี่ยดูดิกระสุนมันเด้ง แต่ต้องขึ้นที่สูงจริงอะ ฮึบ สิ่งที่ความสูงเลย โอ้ โห เอา มีโล่ให้ก็ไม่บอก คือจะให้ของก็บอกกันด้วยนะ บางทีไม่รู้ เอ้ย คิดในใจว่าจะเอายังไงดี มันสูงเกินเอื้อมใช่ไหม ช่วยบอก ที ผมจะท้าใครต่อดีนะอยากรู้แค่นี้แหละ จะมีใครทำแบบผมได้อีกไหม ว่า8 นาทีแล้วยังฆ่าไม่ได้เลย ไต่เสาเอาให้ ตก แล้วจะฆ่าไงมันไม่ยอมลง คนอื่นเขาอะไรนะค่ายเดินตกประมาณ 2-3 ทีผมแบบเปล่า คน 2-3 ทีผมเปล่าผมไม่เคย2-3 นาทีก็รอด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  เฮ้ย 2-3 เฮ้ย 2-3 ทีผมเปล่า ผมค่ายเดินแล้วก็แบบนรกแตกเลย เดี๋ยววิเทอร์เกิดวิเทอร์เกิดผมน่าจะตายของจริงอะ ตายซะ แล้วกูจะขึ้นยังไงเฮ้ยอุ้ย ไหนไหนไหนพูดถึงวิเทอร์นะทุกคน เออ วิเทอร์ลูกเป็นพ่อไม่อยากกระโดด โอ้โอ้โอ้ วิเทอร์วิเทอร์วิเทอร์เจ็บวิเทอร์เจ็บวิเทอร์เจ็บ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  โอ้โอ้ วิเทอร์แมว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  เอามังกรกัน ครับ คลิปผมขอจบไว้เพียงแค่นี้ เพราะว่าผมนั้นดูจากทรงผมไม่น่าชนะ Wither ได้แค่นี้ก็ขอจบคลิปแล้วแล้วนี้ครับขอชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแค่นั้นแหละบายบาย แล้วผมก็อยากจบเลย ไม่ใช่ที่เงียบไปนี่ไม่ใช่นะลืมจุดอัดแต่พอดีว่ามันต่อก็ ถ้า ที่สำคัญผมจะเอาไปไหนไม่ได้ก็ดีไม่ใช่ เรียบร้อย ติดไปหนึ่ง อ่ะเสร็จ นี่ตื้อๆนี่ไหนวะเนี่ย ต้องคุมนมไว้ขนาดไหนถึงจะยิงโดน โอ้ ผมผ่านช่วงวิกฤตการณ์โลกแตกมาแล้วเพราะงั้นแค่นี้เชียว ยิงธนูจนลูกธนู เกือบหมดอะชิวๆ โอ้ยยิงเต้นต้น what the fuck เช็ดมึงลงมาสิเฮ้ย สูงเกิน โอ้สูงเกินไม่ไหวละไม่ได้ ไปดูคนกันยากกันมา น้ำก็หมด โอ้ยเสียแล้วโถเอ้ยขอน้ำเห็นไหมทีมงานผมกวนตีนดีชอบยังชอบเลย เฮ้ย โอ้ เออ ขอบคุณครับ ทีมงานอย่างทีมงานดีก็แบบนี้นะ ทีมงานดีมีใช้ประโยชน์ขึ้นนะทีมแล้ว เออมีอะไรที่ต้องการ ต่อไปมาเน่ ทุกคนกิน เชี่ย ดูดอกไฟ เขาคิดว่าผมแม่นปะล่ะ แล้ว คุณเตอครับ ก็รู้ว่ามันไม่ถึงนะครับ เอออันนี้เกินไปอันนี้เกินไปอันนี้เกินไป เตะที่ ฮัลโหล ได้คิวมังกรไปเลยเฮ้ย งั้นคลิปผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ผมไม่สามารถฆ่ามังกรได้ เพราะงั้น ใครทำความคิดนี้ก็ไปทำต่อเองนะ ผมว่าผมไม่น่าทำได้ละ แก๊สขอบอกว่าแก๊สประมาณ 20 ตัวได้มั้งเมื่อกี้ แก๊ส20 ตัวดีนะมันเอาวินเทอร์กับมีคนกวนแบบนี้ นั่นแหละ มีคนเกิดไว้นั่นแหละ แค่นั้นแหละ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย ใช่ คอนเทนต์นี้ผมคิดตั้งนาน เพราะงั้นใครจะทำต่อก็ทำนะ ผมไม่ว่า เอาไปเลย อยากทำก็ทำไป ถ้าคิดว่าใจคุณแน่พอ แค่นี้ครับ บาย